หวัดกับยาแก้แพ้นะคะ ใช้ยาต่างกันยังไง ถ้ามีอาการน้ำมูกจากหวัดหรือว่ามีน้ำมูกจากภูมิแพ้เนี่ยใช้ยาต่างกันไหมนะคะ ใช้ยาไม่ต่างกันมากค่ะ ถ้าเราเป็นหวัดเนี่ยควรจะใช้กลุ่มที่ง่วงหรือว่า generation ที่1นะคะจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่าครอบคลุมกว่านะคะแล้วก็จะทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นด้วยนะคะ และสูตรยาเนาะที่มันผสมรวมกับยาที่ ลดการคลั่งของน้ำในจมูกลดอาการแน่นจมูกได้นะคะ ก็ให้ใช้ยากลุ่มนี้ได้เลยนะคะ ในคนที่เป็นหวัดภูมิแพ้นะคะ จะเบาๆการเป็นหวัดนะคะ สามารถใช้ยากลุ่ม generation ที่ 2 กับ 3 ได้นะคะ ซึ่ง 2 กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ค่อยง่วงนะคะ ก็เลยจะเป็นที่มาว่ากลุ่มที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยใช้ยาที่ไม่ง่วงเนี่ยสบายมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอาการเป็นเยอะๆ สามารถใช้ยากลุ่ม generation ที่ 1 ได้แหละนะคะ แต่คนที่เป็นหวัดนะคะ โดยที่แบบมีอาการมากๆเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้กลุ่มที่เป็น generation ที่ 1 นะคะ ซึ่งจะมีอาการง่วงหน่อย แล้วก็ต้องทานทุก 6 ชั่วโมงนะคะ ยังไงก็เลือกใช้ยาให้ตรงกับอาการเนาะ จะได้มีประสิทธิภาพหายเร็วขึ้นนะคะ อาการหวัดหรือภูมิแพ้